สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากต่อเนื่องกันไปนะคะตะกี้นี้9ดาบตอนนี้มา10ดาบแต่ว่าในชุดโรแมนติกทารอตนี้เราจะดูไม่ออกว่าเขาอกหักเนาะในกรณีนี้ก็อาจจะเป็นดอกไม้สั่งลาหรือเปล่าเนี่ยครูก็ไม่แน่ใจเอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายโรแมนติกทารอตนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะหาซื้อก็สั่งมาทางนี้ได้เช่นกันนะคะเป็นเพราะว่าน่าจะมีสต็อกเหลืออยู่นิดหน่อย คือก็ใช้อ่านได้ดีในเรื่องของความรักเช่นกันนะคะแต่บางคนบอกใช้อ่านเรื่องการงานนี่จะแบบรู้สึกเหมือนอ่านยากก็จริงๆถ้าจำความหมายได้ก็ไม่ยากเอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วมาเข้าเรื่อง ถามกลับมาไหม ต้องบอกเลยนะถ้าในมุมของครูเองนะมันจะเป็นอารมณ์ที่ว่า10ดาบเลิกกันตอนนั้นนั่นแหละแต่ว่าบางทีถ้าเราดูไพ่กระทบถัดไปมันจะเป็นลักษณะว่าฉันบอกเลิกเธอตอนนี้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอารมณ์เย็นลงแล้วอาจจะกลับมาก็ได้ดังนั้นนะคะ ก็ให้ถือไว้ก่อนถ้าสมมุติว่าในการอ่านไพ่ให้ถือไว้ก่อนว่าเลิกนะคะแต่เลิกแล้วเนี่ยเลิกนานหรือไม่นานต้องดูไพ่ข้างเคียงบางทีเลิกไปสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็กลับมาอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะดังนั้นสำหรับครูเองเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ไพ่แบบ เขาเรียกว่าไพ่ถัดจากนี้ไปไม่ใช่ไพ่แบบขาดกัน forever นะก็ยังถือว่ามีโอกาสที่จะกลับมา ดังนั้นในไพ่10ดาบอ่ะแน่นอนเขาจะเป็นไพ่ที่แรงในลักษณะตรงที่แบบว่าเราดูเหมือนเลิกกันแต่จากประสบการณ์นะคะมันจะเป็นอารมณ์แรงในลักษณะตรงที่ มีการตัดพ้อต่อว่ามีการทะเลาะมีอารมณ์แรงๆเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาจะเลิกกันอย่างถาวรบางทีทะเลาะกันแทบเป็นแทบตายพออารมณ์เย็นๆกลับมาคุยกันก็ยังไปได้ต่อดังนั้นในกรณีที่ได้ไพ่10ดาบหัวตั้งเนี่ยต้องดูไพ่รอบข้างนะคะ คือแน่นอนเขาจะใช้คำว่าสุ่มเสี่ยงว่าจะเลิกแต่อาจจะไม่ใช่พี่บอกว่าเลิกกันอย่างถาวรอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นอารมณ์แรงกันทั้งสองฝ่ายระวังคำพูดแรงๆซึ่งกันและกันก็ได้แต่ ถ้าไพ่หัวกลับอันนี้ละเสียวเป็นเพราะว่าถ้าเกิดไพ่หัวกลับมันหมายถึงว่าเขามีคนอื่นนะคะเขามีคนอื่น จริงๆไพ่หัวกลับมันอาจจะไม่ได้ใช้คำว่ามีคนอื่นซะทีเดียวก็ได้นอกเสียจากว่าเวลาที่เราเคยทะเลาะกันกับแฟนแล้วเราเลิกกันไปแล้วเนี่ยเลิกด้วยเรื่องอะไรต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าว่ามักจะเลิกกันนะคะเลิกกันด้วยสาเหตุที่เคยเลิกกันมาก่อนหรือเราเคยทะเลาะอะไรกันเรื่องบ่อยๆปัจจัยนั้นจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เลิกกันถ้าจำง่ายๆเวลา10ดาบหัวกลับแปลว่าเราจะเลิกกันด้วยเรื่องเดิมๆต้องจำไว้อย่างนี้นะคะเราจะเลิกกันด้วยเรื่องเดิมแต่การเลิกกันด้วยเรื่องเดิมถ้ามาได้10ดาบหัวกลับเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะมันไม่เหมือน10ดาบหัวตั้งตรงนี้มันจะมีปัจจัยแทรกหลายอย่างซึ่งมันอาจจะทำให้แรงจนไม่สามารถกลับมาคืนดีกันเลยก็ได้นะคะคือในบางคน ได้ยินครูพูดอย่างนี้เขาก็จะเป็นลักษณะตรงที่แบบว่า ถ้าอย่างนั้นแปลว่ามีคนอื่นคือมันต้องดูกันแยกกันเคสกันคนละเคสคนละคนกันนะคะอย่างสมมุติว่าถ้าเราเคยคบกับใครสักคนหนึ่งแล้วเราทะเลาะเลิกกันเขาไปด้วยเหตุคนรักเก่าแล้วเรามามีแฟนใหม่คือเราต้องมาดูก่อนว่าเวลาเราทะเลาะกันเลิกกันงอนกันเลิกกันไปสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยเราเลิกกันด้วยเรื่องอะไรเราอย่าไปนับคนเก่านู้นนะเราต้องนับคนปัจจุบันที่เราคบอยู่ว่าเราเลิกกันด้วยเรื่องอะไรถ้าเราเลิกกับเขาด้วยเรื่องอะไรโอเคมันก็มีโอกาสตรงที่ว่าเราจะทะเลาะแล้วก็เลิกกันกับเขาด้วยเหตุปัจจัยแบบเดิมหรือหมายถึงว่าบางทีในบางคู่ไม่เลิกก็ได้นะคะแต่หมายถึงว่าให้รู้ว่าวงจรการทะเลาะกันแบบนั้นมันจะกลับมาอีกแล้วเราก็จะตั้งตัวถูก เวลาดูไพ่นะคะไม่ใช่เห็นขึ้น10ดาบหัวกลับโอ้ยจะทะเลาะกันอีกแล้วปล่อยให้มันทะเลาะอันนี้มันก็จะไม่ work แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าจะทะเลาะ แล้วไพ่มันขึ้นแล้วว่าเป็น10ดาบหัวกลับเราจะทะลุว่าเรารู้ว่าจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆขอโทษค่ะพูดเร็วเราจะรู้ว่าเราจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆดังนั้นเราก็จะสามารถตั้งหลักได้คือการดูไพ่นะคะถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นหนทางว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นเราสามารถระมัดระวังได้นะคะเป็นเพราะว่าไพ่เนี่ยมันจะเป็นการบ่งบอกถึงตรงที่พฤติกรรมเคยทำอะไรกันมาแล้วแล้วมันจะมาส่งผลว่ากันจะว่ากันเป็นเรื่องกรรมกรรมก็เป็นเรื่องการกระทำใช่ไหมคะคือดังนั้นน่ะมันก็จะบ่งบอกถึงว่าการกระทำที่อะไรเคยทำมาแล้วมันจะครบรอบจะกลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราได้ไพ่10ดาบหัวกลับเราก็จะรู้ว่า เราเคยทะเลาะแบบนี้เรื่องแบบนี้มาทีนึงแล้วนะเราก็จะ อาจจะทะเลาะกันได้ด้วยตรงที่ว่า จากเขาเป็นคนเริ่มต้นหรือจากเราเป็นคนเริ่มต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ต้องไปนับว่าใครเป็นคนเริ่ม แต่เราจะทำยังไงให้เรื่องมันเกิดแล้วซาตัวเร็วหรือทำยังไงให้เรื่องไม่เกิดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ให้เรื่องลุกลามต่อไปอันนี้สำคัญกว่าดังนั้นถ้าเกิดไพ่ขึ้น10ดาบหัวกลับเราก็จะระวังทันแล้วว่าเอ๊ะคราวที่แล้วเราทะเลาะกันเรื่องอะไรนะเราทะเลาะกันเป็นเพราะว่าเราจุกจิกเกินไปหรือเปล่าหรือเราทะเลาะกันเป็นเพราะว่าเห็นเขา เป็นในลักษณะว่าทำงานเจอคนเยอะแล้วเรามีความรู้สึกไม่ไว้ใจหรือบางทีในบางคู่อย่างที่ครูเคยเจออย่างเงี้ย ผู้ชายเขาจะได้ไป เหมือนกับว่าได้ไปฝึกงานต่างประเทศแต่ทีนี้แบบผู้หญิงจะมีความไม่มั่นใจในตัวเองกลัวว่าเดี๋ยวผู้ชายไปฝึกงานกลับมาแล้วมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ เหมือนกับว่า ผู้ชายก็คงจะไม่เลือกเขาแต่จริงๆควรจะมีความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าให้ผู้ชายไปตามความฝันอะไรเงี้ยกลับมาก็ได้คบกันแต่อันนี้ก็คือแบบเหมือนทะเลาะให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายว่าในที่สุดผู้ชายเขาก็เลยเลือกไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นความรักก็เลยจบลงแต่เพียงเท่านั้นนะคะคือดังนั้นณจุดหนึ่งเลยเนี่ยการเวลาการได้10ดาบหัวกลับเนี่ยมันจะเป็นการดูง่ายๆว่าเอ้ยเราเคยทะเลาะกันเรื่องอะไรเราระวังไว้ตรงนั้นดีกว่านะคะเอาแต่ใจตัวเองมากหรืออะไรมากบางทีก็ทำให้ความสัมพันธ์จบลงได้คือบางทีมันการคบหากันบางทีมันจะมีเรื่องอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมัน ทำให้แบบเขาเรียกว่าทะเลาะกันได้ง่าย ดังนั้นการดึงอารมณ์จะเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ คือไพ่ดาบเนี่ยจะเป็นเรื่องของอารมณ์ ดังนั้นถ้าเกิดแบบการคลามดาวอารมณ์ตัวเองได้เนี่ยจะทำให้สถานการณ์สงบขึ้นเยอะเลยค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ได้ความหมายทั้งหัวตั้งและหัวกลับแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจเรียนไพ่ก็ติดต่อมาได้ที่ Line Official @trendytarot นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ